สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับผม RIFAIE Exclusive ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้จะมาดูกันว่า สิบ ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก มีประเทศอะไรกันบ้าง เชื่อกันว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันมาแล้ว ว่าการที่จะวัดความมั่งคั่งของประเทศใดประเทศหนึ่งนั้น คงไม่สามารถวัดได้จากการที่ว่าในประเทศนั้นมีมหาเศรษฐีอยู่กี่คน เราจึงต้องใช้คำว่า GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศเป็นตัววัดแทน ต่อไปนี้คือ สิบ อันดับประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก อันดับที่ สิบ ซานมาริโน จำนวนประชากร สามหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คน GDP ต่อหัว หกหมื่นหนึ่งพันหกจุดแปด ซานมาริโนเป็นประเทศเกษตรกรรมผลิตชีสและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร พร้อมกับเครื่องประดับเล็กๆ ที่ทำจากหิน นอกจากนี้การส่งออกผลไม้ยังเป็นปัจจัยในการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ในช่วงที่ผ่านมาอีกด้วย ระบบธนาคารของซานมาริโนยังรวมกับสหภาพยุโรป แม้ว่าค่าครองชีพในซานมาริโนจะเทียบได้กับอิตาลี แต่การกระจายความมั่งคั่งในสังคมทำให้มีอัตราความยากจนต่ำที่สุดแห่งหนึ่งในโลก อีกทั้งจำนวนประชากรที่ต่ำและมีนักเดินทางเกือบ สามจุดห้า ล้านคนต่อปี GDP ของประเทศมากกว่าครึ่งหนึ่งจึงนับว่ามาจากภาคการท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้ครับ อันดับที่ เก้า บรูไน จำนวนประชากร สี่แสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คน GDP ต่อหัว หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง หลังจากได้รับเอกราชจากอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ประเทศเล็กๆอย่างบรูไนก็เติบโตอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ภายใต้การปกครองของสุลต่านที่ควบคุมทุกอย่าง ตั้งแต่กองทัพจนถึงเศรษฐกิจ ให้การศึกษาและการรักษาพยาบาลฟรีสำหรับพลเมือง โดยประชาชนชาวบรูไนมีอัตราการรู้หนังสือมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ บรูไนเป็นที่รู้จักในฐานะประเทศที่มีความสุขที่สุดเป็นอันดับสองในทวีปรองจากสิงคโปร์ อันดับที่ แปด United States สหรัฐอเมริกา จำนวนประชากร สามร้อยสามสิบเอ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบหก คน GDP ต่อหัว หกหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้า สหรัฐอเมริกาด้วยที่ดินอันอุดมสมบูรณ์ ไปด้วยทรัพยากรและเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก สหรัฐอเมริกาจึงเป็นประเทศที่มีกำลังซื้อที่แข็งแกร่ง สามารถจัดหาพลังงาน น้ำมัน และก๊าซได้สูงมาก มีขนาดเศรษฐกิจและอัตราการเติบโตของ GDP แทบไม่มีประเทศอื่นเทียบได้ อเมริกามีแนวความคิดแบบเน้นให้มีผู้ประกอบการที่ได้รับการสนับสนุนตั้งแต่อายุยังน้อย และได้รับการสนับสนุนจากโครงการต่างๆของมหาวิทยาลัย และสถาบันวิจัย นอกจากนี้ยังมีระบบการเงินที่พัฒนาแล้ว แทนเงินทุนหมุนเวียน และระบบธนาคารแบบกระจายอำนาจที่สนับสนุนกิจกรรมของผู้ประกอบการ
อันดับที่เจ็ด
นอร์เวย์ จำนวนประชากร ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน GDP ต่อหัว หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด นอร์เวย์เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นประเทศที่มีมาตรฐานการครองชีพที่สูงที่สุดในโลก และอยู่ในอันดับต้นๆของดัชนีด้านการพัฒนามนุษย์ ด้วยระบบการศึกษาขั้นสูง ระบบประกันสังคมที่แตกต่าง และการดูแลสุขภาพถ้วนหน้า การส่งออกทรัพยากรน้ำมัน และก๊าซดิบ ในขณะที่ปริมาณสำรองที่มีอยู่ก็มากพอที่จะรับประกันความมั่งคั่งในอนาคต รวมถึงอาหารทะเล พลังงานน้ำ ไม้แปรรูป แร่ธาตุ ก๊าซธรรมชาติ และน้ำจืด ปิโตรเลียมก็เป็นสินค้าส่งออกอีกชนิดหนึ่ง ที่นำความมั่งคั่งมาสู่นอร์เวย์มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รัฐบาลนอร์เวย์ยังลงทุนในด้านการศึกษาฟรีสำหรับพลเมืองสูงมากอีกด้วย อันดับที่ หก United Arab Emirates จำนวนประชากร เก้าล้านเก้าแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คน GDP ต่อหัว หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหก สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ก่อนนั้นเป็นประเทศที่มีชื่อว่าเป็นประเทศไข่มุก ในเรื่องอุตสาหกรรมไข่มุก ในศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ การดำน้ำเก็บไข่มุกกลายเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ หลังจากนั้นก็เริ่มมีการสร้างรีสอร์ทหรูหรา เปลี่ยนประเทศสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จนกระทั่งค้นพบน้ำมันในช่วงปลายศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จึงเข้าสู่ยุคที่ว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ อันดับที่ห้า สวิตเซอร์แลนด์ จำนวนประชากร แปดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คน GDP ต่อหัว เจ็ดหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบหกจุดหก สวิตเซอร์แลนด์ถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรที่มีความสุข และมีสุขภาพที่ดีที่สุดในโลกติดอันดับต้นๆ เสมอมา พลเมืองที่นี่พูดได้ทั้งภาษาเยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาเลียน แม้จะมีค่าครองชีพสูง ข้าวของเครื่องใช้ และมีการบริการราคาแพง แต่ผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามามีส่วนร่วมกับประเทศนี้ผ่านธุรกิจหรือการท่องเที่ยว ด้วยเศรษฐกิจที่มีเสถียรภาพ มูลค่าสกุลเงินที่คงที่ สวิตเซอร์แลนด์จึงได้รับการยกย่องอย่างสูงจากนักลงทุนที่มองหาที่หลบภัยสำหรับความมั่งคั่งของตน นอกจากนี้ยังมีสินค้าที่มีคุณภาพเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เช่น ช็อกโกแลต ชีส เครื่องประดับ ของตกแต่งบ้าน และเฟอร์นิเจอร์ที่มีความต้องการสูง การส่งออกมีส่วนสำคัญต่อ GDP ของประเทศมากที่สุด โดยอัญมณีและโลหะมีค่าทำรายได้เกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี รองลงมาคือ ยาและเครื่องจักร ภูเขารวมถึงเสน่ห์ของเมือง และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายก็ดึงดูดให้มีนักท่องเที่ยวหลายพันล้านคนทุกปี อันดับที่สี่ ไอร์แลนด์ จำนวนประชากร สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน GDP ต่อหัว แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบสอง ไอร์แลนด์ เป็นประเทศที่มีการจัดเก็บภาษีนิติบุคคลที่ต่ำที่สุด จึงดึงดูดให้บริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนและขยายธุรกิจที่นี่ ส่งผลให้เกิด GDP และมาตรฐานการครองชีพที่สูงสำหรับประชาชน สินค้าส่งออกหลักของประเทศประกอบด้วยโลหะและผลิตภัณฑ์อาหาร รวมทั้งคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ และสิ่งทอต่างๆ อันดับที่สาม กาตาร์ จำนวนประชากร สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเจ็ด คน GDP ต่อหัว เก้าหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด จาก ห้าสิบ ปีก่อนประเทศกาตาร์มีเพียงอุตสาหกรรมประมงขนาดเล็ก และแทบไม่มีโรงเรียนเลย ปัจจุบันได้กลายเป็นศูนย์กลางทางการส่งออกน้ำมันที่สำคัญของโลก ในช่วงสองศตวรรษที่ผ่านมา กาตาร์เริ่มส่งออกก๊าซธรรมชาติจำนวนมาก ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ไปยังญี่ปุ่น สเปน และขยายไปยังประเทศอื่นๆ กาตาร์มีก๊าซธรรมชาติสำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลก รองจากรัสเซียและอิหร่าน จากนั้นรายได้บางส่วนถูกนำไปใช้เพื่อปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยขึ้น รวมทั้งโครงการทางสังคม ที่อยู่อาศัย สุขภาพ การศึกษา และเงินบำนาญ อันดับที่สอง สิงคโปร์ จำนวนประชากร ห้าล้านแปดแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ด คน GDP ต่อหัว หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด แม้จะไม่มีทรัพยากรธรรมชาติในประเทศ แต่ด้วยความที่สิงคโปร์เป็นประเทศที่ผู้คนทำงานหนัก และใช้ความคิดสร้างสรรค์จนเปลี่ยนประเทศให้กลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับสองของโลก เป็นศูนย์กลางระดับโลกของบริษัทที่ให้บริการทางการเงิน ในขณะที่สินค้าส่งออกหลักของประเทศคือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยี ชีวภาพ และเคมีภัณฑ์ต่างๆ นอกจากนี้สิงคโปร์ยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวนับล้านได้ทุกปีด้วย และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งนั่นเอง ลักเซมเบิร์ก จำนวนประชากร หกแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน GDP ต่อหัว หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยหกสิบสองจุดสอง ลักเซมเบิร์กเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ประชาชนมีรายได้สูง และมีอัตราการว่างงานที่ต่ำ ด้วยอัตราเงินเฟ้อเพียง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ปัจจัยหลักที่ทำให้ประเทศนี้มี GDP สูงก็คือ ผู้คนจำนวนมากทำงานในประเทศ มีตลาดแรงงานเป็นจำนวนมาก ดึงดูดให้บริษัทใหญ่จากต่างประเทศเข้ามาลงทุน นอกจากนี้ยังมีแรงงานที่มีการศึกษามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีทักษะสูง และสามารถพูดได้หลายภาษา ลักเซมเบิร์กเจริญรุ่งเรืองจากหลากหลายอุตสาหกรรม โดยส่วนใหญ่มาจากเศรษฐกิจนำเข้าและส่งออก